สวัสดีครับ วันนี้ APP SKYACTIV นะครับจะพาทุกท่านนะครับไปดูรถที่บอกเลยว่าแต่งแบบเต็มมากๆนะครับ และเป็นรถที่ยอดฮิตทุกคนตามหากันนะครับ ซึ่งรถที่อยู่ในห้องส่งมอบนะครับ เป็นรถของลูกค้าแอปเอง ซึ่งจะส่งมอบพรุ่งนี้แล้วนะครับ ก็คือเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น เอส พี สีทอง Platinum Cross นะครับ เป็นสีที่สวยงามนะครับ เป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะครับ และเป็นรถของลูกค้าแอปเองเลยนะครับ เดี๋ยวจะพานะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปดูชุดแต่งแบบจัดเต็มเลยนะครับ บอกเลยว่าหายากบนท้องถนนมากๆนะครับเผื่อใครอยากจะซื้อรถกับเซลแอปนะครับ แล้วก็อยากจะใส่ชุดแต่งแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าดูคลิปนี้แล้วต้องไม่พลาดกันเลยนะครับ แล้วเราเข้าไปที่ห้องส่งมอบกันเลยนะครับ นี่เลย มา ซึ่งรถคันนี้เป็นรถ ของแอปเองนะครับ ที่ลูกค้าจะรับส่งมอบพรุ่งนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งเตรียมพร้อมไว้หมดแล้วนะครับ ซึ่งคันนี้ก็คือเจ้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ รุ่น เอส พี นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน สีทอง Platinum Cross แบบนี้ เป็นสีที่ไม่ต้องเพิ่มเงินด้วยนะครับ รถยังมีในสต็อกอยู่นะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ให้ดูรอบๆรวมๆก่อน คันนี้ใส่ชุดแต่ง Extreme แบบจัดเต็มเลยนะครับ ซึ่งบอกเลยว่า ขับไปบนท้องถนนนะไม่ได้ซ้ำใครแน่นอนเลยนะครับ ใครแบบที่มีรถอยู่แล้วเนอะอยากจะเข้ามาใส่ชุดแต่งแบบนี้ก็มีบริการให้ด้วยนะครับอ่ะเรามาดูรถนะครับ รถคันนี้ทำการเคลือบแก้วด้วยนะครับ สีเนี่ยสวยงามมากๆ เก็บรายละเอียดไว้แบบโอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ เรามาดูในส่วนตรง part ชุดแต่งด้านหน้ากันบ้างนะครับ ซึ่งชุดแต่งเนี่ยเสริมเข้าไปเห็นไหมจะมี texture layer เนี่ยที่เพิ่มเข้ามามากขึ้นเลยนะครับ ซึ่งชุดแต่งเนี่ยเป็นชุดแต่ง Extreme เห็นไหมแบบนี้เลยนะครับ เป็น part เสริมเข้าไปทำให้รถเนี่ยมันดูเตี้ยลงเนาะใครเนี่ยใส่ชุดแต่งตัวนี้ไปนะอาจจะต้องระวังในเรื่องของการขึ้นเนินเนาะหรือขึ้นสะพานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยก็คือจะมีความเตี้ยลงนิดนึงนะครับ part ชุดแต่งข้างหน้าผ่านไปแล้วนะ เรามาดูชุดแต่งด้านข้างบ้างนะครับ ซึ่งถ้าสังเกตด้านข้างเนาะจะมี part เนี่ยเสริมเข้าไปนะครับในบนกาบข้างแบบนี้เลยนะครับ สีเนี่ยจะใกล้เคียงสีเดียวกับตัวรถเลย เขาจะออกเป็นสีแบบ ขาวนิดนึงนะครับ ซึ่งมันจะตัดกับตัวรถเนี่ยทำให้รถเนี่ยมีเส้นสายเพิ่มมากขึ้นรอบคันเลยนะครับ สังเกตนะ รถเนี่ยจะมีเส้นสายตั้งแต่ ชิ้นส่วนด้านหน้าเนาะที่เป็นสปอยเลอร์จนยันมากับข้างนะครับ แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะครับทำให้รถเนี่ยมันดูมีอะไรเยอะมากขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวแอปพาไปดู part ชิ้นส่วนของชุดแต่ง Extreme ด้านหลังกันบ้างนะครับ ไฮไลท์สำคัญเลยนะครับ ด้านหลังชุดแต่ง Extreme จัดเต็มให้มากๆนะครับ จุดเด่นของเขาเลยนะครับก็คือนี่เลยครับมี diffuser ให้นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ สีอย่างที่แจ้งไปเนอะ part ชุดแต่งเนี่ยสีเขาเนี่ยจะเป็นสลับเป็นแบบเหมือนขาวมุกๆนิดนึงนะครับ ซึ่งมันจะสลับกับสีที่เป็น Platinum Cross เนี่ยมันจะดูสวยงามทำให้รถเนี่ยดูสว่างมากๆเลยนะครับ บวกกับอะไรนะครับนี่เลยที่เป็นฝาครอบท่อเห็นไหมจะเป็นท่อแบบตัวครอบกับท่อจริงไปเลยนะครับ ซึ่ง ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยเบื้องต้นท่อเขาจะออกเป็นท่อคู่ซ้ายขวาแยกอิสระให้อยู่แล้วนะครับ เสริมชุดแต่งเข้าไปแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าหล่อมากๆอ่ะเดี๋ยวให้กล้องพาไปดูแบบภาพมุมกว้างหน่อยนะครับว่า ซี เอ็กซ์ สามสิบ ด้านหลังเนี่ยชุดแต่งเขาออกมาเนี่ยจะได้ประมาณไหนนี่ให้ดูเลยนะครับอ่าเห็นไหมสวยงามมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากแต่งรถเนาะ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะ แล้วเป็นชุดแต่ง Extreme นะครับ บอกเลยว่ากับ SKYACTIV นะฮะจัดให้แบบเต็มแบบนี้เลยนะครับเผื่อเป็นแนวทางเนาะใครมีรถอยู่แล้วก็เอามาแต่งได้ หรือใครที่ยังไม่มีรถแล้วจะออกรถกับเรา เรามีบริการใส่ชุดแต่งให้แบบนี้เลยนะครับ